วันนี้พามาดูนะครับ ปลูกผักไฮโดรบล็อก ในกล่องโฟมนะครับ แบบไร้ดิน นะครับ จริงๆแล้วก็ปลูกง่ายครับผม นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอาการขาดธาตุอาหารการเจริญเติบโตเท่าไหร่ แต่ก็ คอยระมัดระวังเรื่อง แมลงศัตรูพืชบ้างนะครับ นิดหน่อย อ่ะพามาดูนะครับ อันนี้คือปลูกนี่ ผมไม่ได้ปลูกแบบ เหมือนกับที่เราเห็นเห็นมานะครับ ตัวนี้ใช้ ถาดปลูก อ่าใช้ถาดปลูกแบบนี้เลยนะครับ ต้องถาดเลยนะครับ ไม่ได้มีบล็อก ไม่ได้มีหลุม ไม่ได้มีกล่องนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ให้ดู นะครับ อันนี้เป็นทดลองก่อนผักบุ้งนะครับ นี่ครับ ดูรากครับ เห็นไหมครับ นี่ขั้นทดลองนะครับเนี่ย ดูความเขียวเข้มดูชัดครับ เห็นไหมครับ งามไหม อันนี้แค่ทดลองนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะปลูกผัก สลัด ผักกาด แบบนี้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ วางลงนะครับ แค่นี้เองนะครับ ที่ใช้ <coughs> วิธีนี้ก็ มันง่ายครับ ง่ายกว่าเราจะไปเจาะ หลุม นะครับ ตามบล็อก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 แล้วก็เอาอ่าซื้ออะไรนะ ถาดปลูกที่มันเป็นหลุมอ่ะมาวางวางวางเป็น เปลืองครับ อันนี้ง่ายกว่าง่ายมากนะครับ นี่ง่ายครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็แค่อย่างนี้นะครับ ถาดอย่างนี้เลยครับ ไม่มีหลุมนะนี่เห็นไหม ง่ายไหมครับนี่ ง่ายนิดเดียว ปลูกผักไร้ดิน แบบง่ายๆนะครับนี่ดูรากนะครับ คือ นะครับ ในน้ำนี่มันมีธาตุอาหารที่เราให้ลงไปแล้วนะครับ ยังไงมันก็เจริญเติบโตนะครับพืชที่มันจะเจริญเติบโตได้เนี่ยคือหนึ่งมันต้องมีธาตุอาหารนะครับ อยู่สี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่ม ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแล้วก็ธาตุอิสระนะครับ นี่สี่กลุ่มนี้นะครับ อยู่ในนี้มีครบแล้วนะครับมีครบทั้งสี่กลุ่มเลยนะครับ ธาตุอิสระนะครับ ก็เป็นธาตุที่พืชได้จะรับจากน้ำและอากาศโดยตรงนะครับ ส่วนธาตุอาหารหลัก ก็มาจาก ปุ๋ยที่เราให้ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมนะครับพวกนี้นะครับ นี่คือธาตุอาหารที่พืชต้องการ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมเขาก็ละลายให้แล้วนะครับแล้วก็มาใส่นะครับพืชก็สามารถดูดไปใช้ได้เลยนะครับ นี่คือการปลูกผักไฮโดรบล็อกบล็อกจริงๆนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ระบบน้ำไหลเวียนนะครับ ระบบน้ำขังนะครับนี่นะครับง่ายๆไม่ต้องไปเจาะ กล่องโฟมเป็นรูเล็กๆแล้วก็เอาอ่า กล้วยปลูกมาหยอดหยอดทีละเล็กละน้อยอันนั้นไม่ไม่ต้องนะครับอันนี้ง่ายๆ ถาดแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยครับ เราไปร่อนอ่า ร่อนขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวที่มันละเอียดละเอียดร่อนเอาตัวละเอียดมานะครับมามาใส่ให้เต็มนะครับ แล้วก็ผักเราปลูกอันนี้ขั้นทดลองนะครับนี่ขั้นทดลองดูนะครับ ก็โอเคอยู่ครับงามอยู่นะครับอันนี้ขั้นทดลองนะครับ นี่ทาแบบนี้เลยครับวางเลยแล้วก็เอาฝากล่องโฟมนี่นะครับ วางคว่ำลงนะครับแล้วก็เอาสีเอาอะไรก็ได้ที่มันสามารถขีดแล้วเป็นตำหนิได้แล้วก็ค่อยตัดตัดตามรูปทรงแล้วก็ให้มันวางลงไปได้พอดีให้มันเหลือตรงขอบตรงนี้นะครับ ให้มัน ให้มันล็อกไว้นะครับนี่ขอบตรงนี้มันล็อกไว้ ก็จะได้แบบนี้ครับ อันนี้คือการปลูกผักแบบไฮโดรบล็อกนะครับ ที่ไม่ต้องเจาะ รูเจาะหลุมในกล่องโฟมแบบทีละเล็กทีละเล็กทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เอาถาดปลูกเอา วัสดุมาใส่ฟองน้ำมาใส่อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่แบบนั้นนะครับเอาแบบง่ายๆอันนี้ง่ายนะง่ายครับง่ายจริงง่ายมาก ไปลองทำดูนะครับนี่ง่ายๆครับ วัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยนะครับคือขุยมะพร้าวนะครับ ง่ายมากครับดูรากครับเห็นไหมครับ รากก็ไปกินน้ำกินอาหาร ทีนี้เมื่อมัน เริ่มใช้ธาตุอาหารหมดแล้วเราก็ยกถาดขึ้น เอาธาตุอาหารที่เรา เตรียมไว้ผสมไว้นะครับก็มาหยอดลงนะครับเทลงในในน้ำที่เราเตรียมไว้น้ำขาดก็ใส่นะครับอันนี้ง่ายครับง่ายกว่าแบบเดิมอีกนะครับอันนี้ลองทำดูนะครับ นี่นะครับลองทำดูครับ สวัสดีครับผม